แล้ววันนี้จู่ๆนัดพี่ออกมาเนี่ย มีอะไรให้พี่ช่วยบ้างนะ
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับพี่ คือพอดีช่วงนี้ผมว่างงานเลย อยากจะขอยืมพี่สัก20,000เอาไปลงทุนหน่อยครับพี่
ผมพูดตรงๆกับพี่อย่างงี้พี่ก็พูดตรงๆเลยนะ คือช่วงนี้พี่ก็ช็อตเหมือนกัน การเงินของบริษัทก็ไม่ดี20,000พี่พอมีให้หงยืมอยู่แหละ
ถ้าพี่ลำบากใจ หรือไม่เชื่อใจผม ผมไม่ยืมก็ได้ครับพี่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองหาวิธีอื่นดูครับ
แต่เอาจริงๆนะ พี่เสียเพื่อนไปเยอะแล้วกับคำว่ายืมเงิน พี่ไม่อยากเสียเพื่อนไปอีกคน ทุกวันนี้ เพื่อนที่ยืมเงินพี่ไปยังติดต่อไม่ได้เลย โทรไปก็ปิดเครื่องไม่รับสาย บางคนโทรไป พี่ก็ไม่รู้นะพี่ติดหนี้มันหรือมันติดหนี้พี่ ด่าพี่เฉยเลย เอางี้แล้วกันนะหงถ้าหงไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ลองโทรให้ผมดูสักสองคน
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
เดี๋ยวเราไปดูอีกคนนะ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible.
เป็นแบบนี้เป็นปีแล้วหง เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่พาหงไปดูอย่างหนึ่งไป เจ๊
เงินแค่นี้มาถึงบ้านเลยเหรอพี่ ผมบอกพี่ไว้เลยนะ ผมไม่มีตังค์คืนให้พี่หรอก และอีกอย่างหนึ่งนะ ผมไม่มีเวลาคุยกับพี่ด้วย มีธุระต้องทำจะไปไหนก็ไปเลยไปไปไปผมมีธุระต้องทำไปเลยไปเลย ไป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 
นี่คือหนึ่งในเพื่อนที่ยืมเงินกับพี่ จนตอนนี้ มีบ้านมีรถหมดแล้ว ตอนนั้นยืมกับพี่ไป100,000บอกว่า2 เดือนจะใช้คืน นี่ก็ผ่านมา3 ปีแล้วนะ ผมสังเกตไหมพี่แค่เดินเข้าไป แค่เอ่ยชื่อ ยังไม่ได้ถามสาระทุกสุขดิบอะไรเลย ก็ไล่พี่ออกมาแล้ว และที่สำคัญนะเว้ย เงินวางอยู่บนโต๊ะ แต่กลับบอกพี่ว่าไม่มีเงินคืนให้พี่ มันน่าตลกดีนะ เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกคนนะ ส่วนคนนี้เขาไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน เดี๋ยวพี่โทรแล้วกัน อันนี้ติดพนัน ฮัลโหลช้าง เงินที่ยืมพี่ไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืนพี่ นี่มันหลายเดือนแล้วนะ นี่คือคนที่สองหง มันติดพนันด้วย พี่ไม่อยากเห็นมึงเป็นเหมือนไอ้พวกนั้นว่ะ
ผมเข้าใจพี่แล้วครับ ผมมีเยอะแล้วพี่
ความจริงพี่เตรียมเงินไว้ให้เองแล้วนะเว้ย พี่รู้ว่ามึงโทรมา มึงต้องมีเรื่องเดือดร้อนให้พี่ช่วยแน่ เตรียมเผื่อให้ด้วย30,000กูยังไม่พอ เราไปหมุนก่อนเลยนะ พี่เชื่อว่ามึงไม่เหมือนไอ้พวกนั้นหรอก
อย่าเลยพี่ ผมกลัวผมจะผิดสัญญา เพราะความโลภอ่ะมันทำกันไม่ได้ ขนาดพี่น้องท้องแม่เดียวกันยังฆ่ากันได้เพราะเรื่องเงินเลยพี่ พี่เก็บเงินไว้เถอะพี่ ผมก็ไม่อยากเสียพี่ชายดีๆอย่างพี่ไป อย่าให้เรื่องเงินมาทำลายความสัมพันธ์ของเราเลยพี่
ดีเหมือนกัน ไปเราไปหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่า
ไปครับพี่
ขอบใจมากนะเว้ยที่เข้าใจพี่